ก็สวัสดีทุกท่านนะคะดิฉันเลียบสมาดีค่ะถือว่ามาอยู่ตรงนี้ได้ก็ สินค้าดีแค่นั้นนะคะสินค้าดีแป้งธุรกิจดีก็เลยมาอยู่จุดนี้ได้ อาจารย์ให้เราเรื่อง คนที่เป็นมดลูกโต หลายคนอาจจะไม่เคยพบ หรือว่าพบแล้วไม่รู้จำพื้นนะคะบางคนมดลูกโตนี่บางคนก็
จริง
เอาตัวเองตรงนั้นไป
แต่เราตรงนั้นในจริงดิ
หาหมอ ที่หมอช่วยได้ก็มีหมอช่วยไม่ได้ก็มีแต่เคสนี้ เคสของดิฉันเอง ปรากฏว่าหมอช่วยไม่ได้หมอเหยียบเบียไปแล้ว130,000 30,000เลือดแต่เลือดนั้นไม่รู้ว่า700หรือ500แล้วแต่ว่าคือที่เกินไปพอถึงเวลาจริงๆของการผ่าตัด ไม่ได้เพราะว่า เขาอธิบายว่า ตั้มเอาปฏิก่อนเอาปฏิว่า จะด้วยตรงนี้ทำอะไรว่านะ เขาทำเบียร์เสือวงหนึ่งไล่บาทนะส่งเสือวงทำได้แป้งเขาเก้าคิวเลยในการเดียวว่าแต่เจ๊ดอกเบี้ย ทีนี้วันนั้นเจได้รู้ก้าวว่าจะรวยต้องไม่กว่าหลายหรือว่าป่วย กะน้องโตมาน้องเท้าโตว่า มีคนใกล้มาอยู่ที่ มันค่ายปลามาอยู่ที่เต้นปลานี่ ตามว่าก็เป็นอะไร ก็บอกว่ามาจากโรงพยาบาลตามเลยเองตาม ก็เลยตามว่า คุณเป็นอะไรมาก็บอกว่า <coughs> ก็ป่าเบียมาเส้นสร้างเบิร์เลื่อนอยู่ในร้านของน้องเจออะไรอยู่ที่ปากกาลุง ตามว่าทำไมถึงป่าล็อกโม่หนักป้าตัดหมดลูกแต่ก็ป้าตัดไม่ได้ ปรากฏว่า เคล็ดเลือดต่ำป้าตัดไม่ได้ถ้าป้าตัดมันตึงกับชีวิตเลยหมอการันตีได้เลยว่าคุณไม่รอด ก็เลยป้าเบียกลับนั่นคือคนที่ยังเบีย คนที่ตื้อว่ารวยมีหน้านาพร้อมที่จะป้าตัดแต่หมอทำให้ไม่ได้ มาตึงตีรานที่ลงใกล้ป้าแกก็บอกว่าเรามียาได้มั่งในปัญญาลองบอกว่า มีแล้วยานะเดี๋ยวโตตั้มพี่สาวไปเลยก็ตั้มลิ้นจืออยากให้เราใส่ปันก้องไว้สักหน่อยอยู่ ทีนี้มันบอกว่าเวียมาตั้งตรงนี้โจนี่ปล้นเงินตัวเดียวเส้นเลื่อนจะรวยตื้อมาเส้นตั้มเบิ้ลเรื่อยอยู่ในนั้นตุกบาทเลย รับจากโรงพยาบาลกรุงเทพที่นั่นไง ก็โตตาม ทีนี้ตามว่า ลิ้นจือง่ายไหมก็บอกว่า คนที่กินนั้นตั้งใจกินไหมต้องกินตามเท่านั้นที่จะปกติได้จะง่ายหรือไม่ง่ายคนกินไม่ง่ายก็ลุยไป คนที่กินแล้วง่ายเป็นปกติก็ลุยไปก็คือต้องตามมืออย่างเดียวว่า คุณจะรวย จะกินตามไหมแค่นั้นเองก็บอกว่ากินตาม พอกินตามปั๊บตามมาจุดอะไรบอกว่า 1,700 ก็บอกว่า เอามาให้ปีรักจุดที่นอน บอกว่าไม่เอาไปให้หนึ่งจุดนั้นเอาให้ไม่ได้ นิดแรงต้นกินวันเดียวก็กินหมด กินนั่นแล้วลองหรอมั้งกันนั่นน้องมาวันนั้นอยู่ที่นี้นะน้องโตมาอยู่ที่บ้านนาดีจัง ต้องเบิร์น้องหมูมา ต้องเบิร์ แต่วันนั้นเบิร์ลิ้นจือกับอาจารย์เปียรักยมดีบอกว่าอาจารย์เอายามาต้องเบิร์จัดไปเลยป้าไปตึ้งกะ จัดยาเลย ยางละเยมาเยมาตันตีนั่นเลยเบอร์แรกตี จะรวยจะต้องได้กินเบอร์ละ50แคปซูล เจ้าเตียงเย็น <coughs> จะรวยไม่แรงเลยว่าหมาหรือว่าฮิตไม่ได้แรงเลยที่จัดขึ้นชื่อให้ ยางไหลมา วันที่3กินหราออก เอ็มอ่ะเอ็มแต่ก็ต้องกิน วันเดียวจะรวยว่าน้อง มีหมูออกมาแล้ว ยังกินอยู่เหมือนเดิมหมูออกมาแล้วเลยบอกว่าจ้างอะไรยังกับหมู จ้างอะไรไปด้วย น้องปีหมูออกมาแล้ว เป็นอะไรจังบอกว่าจ้างอะไรกับหมูไปด้วย น้องมันปากกางเกงในออกไปแล้ว มันตุ้งกางเกงในลงไปเลยแกบอกว่าเป็นมันใกล้เคียงแล้วอ๋อเลยแต่ไม่บอกว่าอะไรออกไปเต็มทีนั้น แกบอกว่ามันป้าลงไปเลยเป็นเหมือกเหมือกปานนั้นเต็มกางเกงใน พอวันที่เก้าที่10ตรงนั้นน้องปีมันเครื่องออกไปแล้ว แกก็ต้องกินปานนั้นไม่เคยให้ลดลาบาต้องเลย แล้วการลิ้นจือจะไม่เปิดไม่ลดแล้วให้กินระดับ25 25เจ้าเตียงเย็นกินอยู่เหมือนเดิมก่อนนอนวันละ200แคปซูล200เลยอ่ะมัน200พอดีเจ้าเตียงเย็นก่อนนอน พ่อว่าแกบอกว่ามันเครื่องมาแล้ว วันที่10วันที่13ประมาณวันที่13ลบจากลาดว่ารังก็ยังไม่ไกล โตให้ไปยากอยู่นะ โตให้ไปทีนี้พอไปตึ้งลูกเบาเล่นดีหมดเลยจะรวยไม่ได้เล่ นาลานาลาเด้อว่าเนี่ยพุ่มป้าแม่รถมาจากลาดว่ารังเลยเดี๋ยวพอลงรถตึ้งมันลูกบอลเลย มันบอกว่าป้าเก่งในลงไปเป็นก้อนเลยเป็นเลือดเสีย มันบอกว่ามันนั่นไปพุดลุงฟัง นี่ว่าอะไรไปไม่ไปออกหน้ามาลูกมันบอกพุดลุงฟังตอนนั้นละเออออกมันไม่ใช่เต่าอีกเนาะ เก่งในแม่กันฟังชาเดียวมันเลยต้องจะรวยหนังมันไม่ต้องเหลาเลยจะรวยเพราะว่าลูกเป็นคนบอกว่าเลยลูกเราไม่ใช่ดีมา บอกว่ากินแบบนี้ไปด้วยไม่ต้องไล่แล้วคือกินไปเลยเลยเลย20 วัน 20 วันออกไปหมดเลย8 โล ตั้งแต่วันแรกไปถึงวันที่20ที่แกกินนั่นนะออกไปเลย8 โล เสื้อใส่ใส่เดียวได้ไม่เหนื่อยไม่ออกเวลาหนังรับเบียร์ได้ไม่ต้องออกไม่รุ่นลังเด็กนุ่งต้องออกหมอน หมอนรามเลี้ยงไปรับไปกลางล่างเหนื่อยให้ใจไม่รอดเราอะไรคนเราต้องการเลือดมากที่เป็นปัญหาตัวเรารู้เราถูถึงเหนื่อยทำได้ไม่ได้ขนาดกับเบียงไม่แรงเลยทุกคนที่แรงนักขนาดไหน20 วันจะรวยช่วยเลย ออกหมดเลย8 กิโลแล้วแกบอกว่าปีกินได้หมด แต่ป้าไปหาหมอนี่เส้นเลือดจะกินได้หมดเลยลิ้นจือที่มีกาแฟมั่งยาสีฟันมั่งชาบูมั่งใจไม่จริงๆแกกินขึ้น25%แกขึ้นตำแหน่ง25%ไปเลยเดี๋ยวว่าแกกินนะแกไม่เราตามว่าชอบกินจนนะเป็นปกติได้ไปอ่านบวชตอนนั้นไปอ่านบวชต้องคุณจะด้วยก็ ต้องแรงไรนะแข็งแบบนี้เลย หนังเคยดังเราตั้งได้เลยแบบจนจบไปเลยต้องแรงไป หยุดได้หมดเลย หยุดได้หมดเราก็ไปอ่านบทอยู่ไปกันไหมนะ ไม่นะ คุณปีดาคุณนุ่งเปลืองตอนนั้นติดตามไปเนื่อยเห็นว่าเขาใกล้ ใช่เดี๋ยวจะเดียวเห็นนวดมาเลยเขาได้จุดตำได้จุดกลุ่มตรงในกว่านวดหลังจากนั้นก็ใช่เดี๋ยวด้วยมา แล้วหลังจากนั้นเราลูกเจอ อะไรก็ได้ก็ได้กันมีอาชีพ วิอาชีพไม่ปั๊บอันแกบอกว่าแกไม่แต่มีชิดแต่จะกลับแล้ว แกตายอ่ะ ตายต่างด้วยอ่ะ อยู่ได้มั้งคนเราตื้อว่าได้ช่วยก็เกตนี่คิดว่าได้บุญนะคนเดินไม่รู้ฉันว่าฉันได้บุญเพราะว่าก็มดคนต่างคนที่มดคนต่างจากการป้าตัดถ้าป้าตัดได้ก็ป้าตัดใช่ไหมพอหม้อป้าตัดก็ไม่ได้ เม็ดเลือดดำนี่น่ากลัวแต่ก่อนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าพอลิ้นจือไปง่ายก็ว่า กินมาแค่นี้ทำให้เขาแข็งแรงได้แล้วก็หูเกินไม่เป็นเลยจะว่าอย่างแข็งแรงแต่ตอนนี้ไปไม่พอเพราะว่าไปอยู่ที่กรุงเทพโลกเปิด อะไรว่าอะไรของเนี้ย โปรแกรมก็มันได้แต่ว่าอยาก ก็ถือโปรแกรมก็มันเปิดร่องไว้รัดจะด้วยไปอยู่หนุนใช่แล้วตอนนี้ไปไม่พอไปตรงนู้นแล้วไปอาจจะไปตรงนั้นไม่พอ ที่จริงคนตายแล้วนะนั่นคือเกตนึง เกตนึงเดี๋ยวกับแต้มเกตอื่นๆไอ้แต่เดี๋ยวนี้คือเกตต้องจะด้วยเส้นไปแล้วนะคะ ให้มากับลิ้นจือล้วนๆตัวอื่นไม่มีผลในกว่านั้นแล้วก็กาแฟเดี๋ยวนั่นเองนี่คือความสำคัญของลิ้นจือราแค่ดอกใส่ปันของบริษัทไหนดีให้ชีวิตของคนดีว่าอย่างเบียร์หรือไม่เบียร์แต่ว่าก็เป็นปกติก็แล้วกันนะคะคือว่าจะไม่ตรงป้านไปแล้วนะคะ